ว่ายังไม่ใช่เงินนี้
แต่ว่าเคนบอกว่าอีก2-3 ปีจะเก็บ
ขอเวลาอีก2 ปี
ขออีก 2
คือตอนนี้กำลัง
ก็
ปี
เก็บเงินเพื่อจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมไหมจ๊ะ
ค่ะ ใช่ก็ถ้าอีก2 ปีแล้วดูสถานการณ์ถ้าพร้อมก็ต้องแต่งค่ะ
อุ้ย เอ้าทำไมล่ะทำไมเขาใช้คำว่าต้อง
ก็ถึงวัยที่เหมาะสมค่ะ
เออ ภูมิใจไหมพอเขาแบบว่า มีแบบวิกำหนด
มี ความมั่นคงอะไรเงี้ย
กฎเกณฑ์อะไรมาแล้วอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะแล้วก็ดีใจ
ได้คุยกันมากขึ้นไหมมาบอกว่าอีก2 ปี
คุยกันมากขึ้นไหมเหรอคะก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมคุยกันปกติค่ะ
จริงๆแอบคิดไหมว่าแบบถ้าเกิด step ต่อไปแล้วมันจะเป็นยังไงกับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงชีวิตในอนาคตใช่
ถ้าเกิดมันเปลี่ยนไป
ชีวิตใน
ไหมคะ
เป็นงานแต่งงานแล้วมันจะยังไงอะไรเคยคิดไหมเคยคิดไหม
อนาคต
โอ้ ไม่ได้คิดเลยค่ะแค่วางเป้าหมายว่า เดี๋ยวเมื่อถึงจุดหนึ่งที่พร้อมก็คงแต่งงานนะคะแล้วก็ถึงตอนนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
แต่2 ปีมันไม่นานเลยนะ
ไม่นานใช่ไหมคะ
เออ มันต้องเตรียมตัวได้แล้วตอนเนี้ย
หรออุ๊ยจริงเหรอคะ
จริง
อีกนานค่ะ
จริง
อีกนานอีกนาน
เรามองภาพความเป็นเจ้าสาวยังไงบ้าง
ไม่มีเลยค่ะแบบไม่มีเลยไม่ได้คิดอะไรเลยอะค่ะเดี๋ยวไว้ถึงเวลาจริงก่อนค่อยว่ากันค่ะ
แล้วส่วนตัวเรามองความสำคัญ
แล้ว
กับการแต่งงานยังไงหรือว่าก็แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้หรือว่ามันก็ยังสำคัญนะสำหรับเรา
ชีวิตคู่การแต่งงาน
คือสำหรับ SS รู้สึกว่าการแต่งงานมันก็สำคัญค่ะเมื่อถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าเราคบกันมานานเราก็ต้องมองเป้าหมายเหมือนกันว่าโอเคเราจะสร้างอนาคตยังไงก็คือเนี่ยแหละแต่งงานแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
กี่ปีแล้วนะเอง
แต่ว่าไม่กดดัน
10 ปีแล้วค่ะหมายถึงคบกับพี่เคนนะคะ10 ปีแล้วค่ะ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่กี่ปี
10 ปียังไม่
ใช่ปีนี้เป็นปีที่10ค่ะ
10 ปียังไม่พร้อมเหรอ
เร็ว เร็วมาก
ไว้รอเงินพร้อมก่อนนะคะค่อยแต่ง
โอ้
ตอนนี้มันติดแค่ติดเรื่องอะไรอะ
เรื่องการทำงานนะคะแล้วก็ภาระผูกพันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมเดี๋ยวไว้ให้พร้อมกว่านี้ก่อนนะคะ
ตัวเราใช่ไหม
ตัวเราด้วยค่ะ
ตัวเราไม่พร้อม
คือ 2 ปีเนี่ยเราอยากจะเคลียร์
ใช่
ภาระข้างหลังให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยแต่งงาน
ใช่ใช่ค่ะอย่างเพราะว่าเอสก็ต้องดูแลครอบครัวด้วยมีน้องด้วยแล้วก็การงานก็ยังต้องทำอยู่เงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันหลายสิ่งยังไม่อยากเอามารวมกัน
แล้วเอ สมองว่า ตัวเคนเขาเป็นสามารถเป็นผู้นำครอบครัวสำหรับเราได้ไหม
ได้ ได้ค่ะก็ผัดกันนำกันคนละเรื่อง
อ๋อ
เขาถนัดเรื่องนั้นเขาก็นำเรื่องนั้น
ยกตัวอย่างเรานำเรื่องอะไร
น่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัยมากกว่าเรื่องการอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นแบบค่อนข้างเป็นคนมีระเบียบวินัยอะไรเงี้ยแต่เรื่องการทำงานเรื่องที่ต้องดูแล
เออ
part การทำงานเขาก็จะถนัดเรื่องที่การทำงานของเขาแล้วก็ให้เขาดูแลไป
เอสลองรีวิวเป็นไงบ้าง ว่าที่ปรึกษา
อุ้ย
ในอนาคต
รีวิวอะไรดี
เขาเป็นยังไงบ้างผู้ชายคนนี้
ก็พี่เคนก็ดีค่ะก็น่ารักค่ะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นค่ะแล้วก็ คิดรอบคอบมากขึ้นมีวางเป้าหมายมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าเป้าหมายเขาคือแบบเศรษฐีสวนทุเรียนนะลูก
โอ้ยเพีย เพียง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 
พอได้ข่าวไปกว้านไว้ที่ต้าไว้ เป็นร้อยปะร้อยไร่
โอ้ไม่ถึงค่ะไม่ถึง99อะไรนะคะ 99โอ้
99ไร่
ไม่ถึงค่ะค่ะก็พยายามทำอยู่ค่ะก็อยากทำให้มันสำเร็จค่ะ
แสดงว่าทุกงานทุกโปรเจกต์ของเขาเอสเธอร์ก็ support
support ค่ะคอยเป็นที่ปรึกษาคอยเหมือนปรึกษากันมีอะไรช่วยกันก็ช่วยเหลือกัน
แสดงว่าการกลับมาครั้งนี้ของที่แบบกลับมาเขาก็สร้างความมั่นใจให้เราได้เยอะขึ้นเหมือนกัน
ก็เยอะขึ้นนะคะเยอะขึ้นค่ะแต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆตลอดค่ะเพราะว่าเหมือนพอช่วงอายุเราเปลี่ยนความคิดมันก็เปลี่ยนก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
คือยังเรื่องยังต้องปรับอยู่เรื่อย
ปรับเรื่อยๆค่ะ
เขางแงหรือว่าเขายังแบบ
ไม่ค่ะ
หรือว่าเขาโตแล้ว
เขาโตขึ้นค่ะใช่
ภูมิใจไหมพอ
ๆเขา
แฟนเราแบบ
ดูเขาเปลี่ยนไป
หรือเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยสมัยแรก
อ๋อ ก็ดีนะคะก็ดีค่ะ
เราเองล่ะเราเปลี่ยนไปไหม
เราก็รู้สึกว่าเราโตขึ้นด้วยเราก็ต้องการอะไรที่แบบว่าคุยกันรู้เรื่องเป็นผู้ใหญ่
เอสเตอร์
ไม่ใช่แบบว่าก็คุยกันเล่นๆแล้วอย่างนี้เราก็ไม่เอาเหมือนกันเพราะเราก็โตขึ้นด้วยเขาก็โต
แต่จริง มีทะเลาะกันไปกลับมาอย่างนี้
ไม่ทะเลาะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นการคุยไม่เข้าใจในเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ถ้าเทียบกับไปตอนเด็กๆเราจะไม่มานั่งทะเลาะเรื่องอะไรที่แบบว่า อย่างนี้ไม่มีหรอกค่ะ
เอสเธอร์ว่าเคนกลัวเอสเธอร์ไหม
หนูว่าเขาเกรงใจมากกว่า
แล้วแต่แหละ
เพราะเขาไม่ได้กลัวแต่ว่าเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนค่อนข้างแบบ
ดู
ไม่ใช่ดุเป็นคนจริงจังใช่ค่ะเป็นคนแบบ
อ๋ออ๋อ
ไม่ค่อยติดเล่นเป็นคนเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่
เออ ไม่มีมุมแบบเล่นกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันเลยเหรอ
ไม่ค่อยค่ะมีบ้างน้อยน้อยค่ะ
ตอนนี้ก็ขืนอย่างนี้เหรอ
โอ้ ต้องให้พี่เคนรีวิวหนูบ้าง
เออ
เดี๋ยวให้พี่รีวิวค่ะ
แต่เขาไม่มีบอกว่าทำไมเราไม่แบบ กิ๊กกิ๊ก
อาจจะด้วยความที่มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยได้แบบว่ากุ๊กกิ๊กไม่ค่อยได้โรแมนติกอยู่แล้วมันก็เลยเป็นความแบบเคยชินอย่างเงี้ยค่ะ
กุ๊กกิ๊ก อ่า
แต่ก็มีเวลาไปพักผ่อนสวีทอะไรกันเหมือนเดิม
ก็มีเวลาใช้เวลาด้วยกันไปคาเฟ่ไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีค่ะ
แต่เหมือนในคลิปที่เราเล่นกันก็ดูสวีทดี
ค่ะก็จะมีแบบช่วงจังหวะอย่างนั้นแหละค่ะที่แบบได้มีโอกาสเล่นใช่ใช่ค่ะ
อ๋อที่เหลือ
ที่เหลือก็ดูอย่างเดียว
ที่เหลือก็
คือ
ว้ายไม่ดุค่ะ
โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
นะจ๊
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ะ ถ่ายรูปก่อนรูป
สวัสดีนะคะ1 2
อุ้ยไปไหนนะ
ตรงนี้ก่อน